สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT มีเรื่องเล่าใน part ที่ 5 นะครับ กลับมากันแล้วนะครับหลังจากที่ เสาร์ที่แล้วงดนะครับเนื่องจากฝนตกหนักนะครับในที่สุดฝนมันก็หยุดสักทีนะครับก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษหน่อยนะครับก็คือเราจะมาเล่าเรื่องที่ มี FC เรานะครับ ส่งข้อความมาบอกในแชทนะครับว่าอยากฟังเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องผีสักหน่อยนะครับซึ่งก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับซึ่งเราก็เคยพูดว่าถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับ แต่ขอบ่นสักนิดนึงหน่อยละกันนะครับก็คือทำไมไม่มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอช่อง YouTube ว่าทำไมต้องพิมพ์ไปในแชทวะฮะ คือการที่คอมเมนต์ใต้YouTube เนี่ยนะมันก็จะเป็นอย่างน้อยมันก็จะช่วยให้แบบว่าคนอื่นน่ะมันมีโอกาสเห็นคลิปนี้มากขึ้นมันจะได้ยอดวิวเพิ่มยอดซับเพิ่มอะไรอย่างนี้แต่ไปคอมเมนต์ในแชทใครมันจะไปเห็นว่าก็เห็นกันแค่ในกลุ่ม 4-5 คนแค่นั้นน่ะซึ่งมันก็ไม่มีผลดีอะไรเลยนะถ้าเป็นไปได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปจะดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปคอมเมนต์ในแชท ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็ เริ่ม เขียนกระดานเลยแล้วกันนะครับ เล่าเรื่องผีของฉันนะครับใช้หัวข้อนี้ นะครับก็ จริงๆถ้าถามเรื่องผีเนี่ยนะครับผมมี ประสบการณ์การเห็นผีแยกเป็นประเภทได้3ประเภทนะครับก็คือจะมีการเห็น โดยในความฝันนะครับซึ่งนับเป็น1ประเภท2ก็คือการได้ยินเสียงแปลกๆเสียงที่มันไม่ควรได้ยิน ก็จะไล่เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็ประเภทที่3ผมจะนับเป็นแบบเห็นเป็นรูปร่างเห็นด้วยตาตัวเองเห็นแบบ เป็นตัวเป็นตนนะครับ จะจัดอยู่ในประเภทที่3นะครับซึ่ง1กับ2ผมว่ามันอาจจะดูซอฟไปนะครับได้ยินเสียงเห็นในความฝันมันซอฟไปมากนะครับเอาหัวข้อที่3แล้วกันที่จะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือเอาแบบ เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยแล้วกันนะครับ แต่ก็ขอเท้าความสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าผีเนี่ยมันไม่ได้โผล่มาให้คุณเห็นแบบ5 นาที10 นาทีเนี่ยคือมันแบบแค่จังหวะแบบแป๊บๆเองนะครับ แต่เราก็จะเล่าไอ้ที่เห็นแป๊บๆนี่แหละครับให้ฟังซึ่งถ้าถามว่าผมเคยเห็นเป็นตัวเป็นตนกี่ครั้งผมเคยเห็นอยู่ หลักๆ3ครั้งนะครับเอา คลาสสิกก่อนละกันนะครับจากที่ บ้านตัวเองก่อนนะครับเอาเรื่องนี้เลย เรื่องแรกนะครับเกิดขึ้นที่บ้านของผมเองนะครับก็หลังที่นั่งอัดคลิปอยู่ณตอนนี้แหละนะครับก็ ผมเป็นคนที่ชอบอาบน้ำตอนดึกนะครับคือนู่นอะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนั่นแหละนะครับจะชอบไปอาบน้ำนะครับแล้วก็คือบ้านต่างจังหวัดนะครับมันจะมีช่องลมลักษณะแบบนี้คือรูปเป็นช่องลมห้องน้ำนะครับซึ่งเราอาบน้ำไปเนี่ยนะครับ คือ จังหวะที่เรามองไปในช่องลมเฮ้ย มันเหมือนเห็น เป็นตา เหมือนเป็นตาคนส่องเข้ามาครับ เฮ้ย มันเฮ้ย ในใจเราตอนนั้นคืออาจจะไม่ใช่ผีก็ได้เว้ยอาจจะเป็นโจรที่แบบพวกทำมองอ่ะ อาจจะมาแอบมองคนอื่นอาบน้ำซึ่ง อาจจะไม่ได้ตั้งใจมาแอบมองเราหรอกแต่อาจจะ แอบมองคนในครอบครัวเราหรือเปล่า นะครับเราเลยตัดสินใจครับก็ตักน้ำครับใส่ขันนะครับแล้วก็สาดไปที่ ตรงช่องลมครับ แล้วเราก็ลองเอาตาส่องช่องลมออกไปนะครับ คือ สิ่งที่มันแปลกก็คืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่มันแปลกก็คือว่าผมเชื่อว่าถ้าคนนะ เวลาโดนน้ำสาดใส่ตาอย่างนั้นนะคือหนึ่งคือต้องหนีสองคือต้องกระพริบตา แต่จริงๆมันไม่กระพริบตาเลยเว้ยมันคือตาจ้องกันแบบใกล้ๆอ่ะตาสบตากันใกล้ๆเลย แล้วแบบคือมองดูรายละเอียดนะมันจะมีแบบลูกตามีลายเส้นเส้นเลือดในลูกตาผมก็จะเป็นผมเปียกๆอ่ะหน้าจะเป็นหน้าเขียวๆจ้องแบบ ตาสบตากันอย่างนั้นอ่ะว่ะแต่ผมก็ในใจตอนนั้นคือไม่คิดว่าเป็นผีนะคิดว่าอาจจะเป็นโจรแต่เอ๊ะทำไมมัน ไม่ ขยับไม่อะไรเลยว่านะครับก็เลยลองเป่านะครับเป่าลมไปที่ช่องลมครับเป่าฮุบ เป่าไปก็คิดว่าเอ้ยมันจะแสบตามันจะหลับตาไม่ครับ มันยังขึงตาอยู่เหมือนเดิมเลยเว้ยเฮ้ยนี่ครับ นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกนะครับมาฟังเรื่องที่สองกันต่อนะครับ เรื่องที่สองนี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านญาตินะครับจริงๆทั้งเรื่องที่สองและเรื่องที่สามนะครับเกิดขึ้นที่เดียวกันก็คือที่บ้านญาตินะครับมีช่วงหนึ่งไปนอนที่บ้านญาตินะครับเนื่องจาก ทางญาติขอให้ไปนอนด้วยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเงียบนะครับก็ไปนอนเป็นเพื่อนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมวาดภาพ ให้ดูก่อนละกันนะครับคือ มันจะมีข้างนอกบ้านนะครับบ้านต่างจังหวัดนะครับจะมี ตรงด้านหลังบ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น พื้นที่หลังบ้านนะครับจะเป็นแบบนี้ จินตนาการตามนะครับเป็นห้องสี่เหลี่ยม เป็นปูนนะครับเป็นปูนสี่เหลี่ยมนะครับมีถังน้ำตรงนี้ มีท่อระบายน้ำข้างๆโอเคแล้วก็จะมีประตู อยู่มุมนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือมองมุมสูงนะครับเรามามองมุมด้านข้างกันบ้างมันจะเป็นภาพแบบนี้ นะครับ เนี่ยจะมี ประตูนะครับประตูจะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ ถ้ามองทะลุออกไปก็จะมีถังน้ำตรงนี้แล้วก็ท่อน้ำอย่างนี้ นะครับ คือวันนั้นน่ะคือตั้งใจจะออกไปเยี่ยวครับคือมันต้องเปิดประตูไงแล้วก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับคือตอนนั้นจริงๆไม่รู้ว่า นึกยังไงนะครับก็คือ ร้องเพลงเล่นนะครับแล้วก็อาจจะมีเต้น มีหมุนตัวบ้างนะครับ แล้วก็ร้องเพลงเต้นไปเรื่อยๆนะครับก็เปิดประตูครับเปิดก่อนแล้วผลักประตูออกไป แล้วก็หมุนตัวครับเพราะว่าเรากำลังร้องเพลงอยู่ไง แต่มันมีจังหวะนิดนึงครับหางตาครับไปเห็นอะไร ขาวๆอยู่บนกำแพง นี่ครับ คือมันแวบแวบหนึ่งอ่ะเห็นอยู่หางตานะครับตรงบริเวณเหนือถังน้ำขึ้นไปครับมันเห็นเป็นสีขาวแบบแวบหนึ่งแล้วก็มองกลับไปอีกเฮ้ยเอ้าไม่เห็นแล้วว่ะนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นแวบๆหางตานั้นมันคืออะไรนะครับคือเอาจริงๆนะ มันเหมือนกับ ศพคนตายที่ห่อด้วยผ้าสีขาวอะ คือมันเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยคือมันแบบ แต่ว่านั่งหันหลังนะนั่งหันหน้าออกไปทางด้านนอกไม่ได้หันหน้าเข้ามานะครับ นั่งหันหลังมาทางเรานะครับหันหน้าออกไปข้างนอกนะครับแต่เป็นลักษณะของคล้ายๆผ้าห่อศพอะที่แบบมีศพอยู่ข้างในอะ นะครับก็เห็นแบบนั้น นะครับ อันนั้นก็เป็น เหตุการณ์ที่2นะครับ ต่อมาครับมาที่เหตุการณ์ที่3นะครับเหตุการณ์ที่3ก็ยังอยู่ที่ บ้านของญาติเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ ตอนจะนอน คือ บอกตามตรงนะว่าช่วงนั้นเป็น ช่วงที่ผมระหวาดระแวงกระจกมากนะครับคือ หน้าต่างบ้านนะครับมันจะเป็นหน้าต่าง แล้วก็มีข้างบนจะเป็นกระจกใสซึ่งมันจะมองเห็นข้างนอกใช่ไหมครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าตอนเด็กผมกลัวหน้าต่างแบบนี้มากเพราะว่า มันทำให้เรามองเห็นข้างนอกอะนะครับ คือแล้วคืนนั้นก็คือ ที่มันพีคหนักที่ทำให้เรากลัวหนักก็คือว่า เรานอนครับเรานอนข้างในห้องใช่ไหมครับแล้วเราก็ปิดไฟ นะครับ ขึ้นรูปหน้าต่างหน่อยหน้าต่างแบบนี้ โอเคหน้าต่างแบบนี้นึกสภาพนะครับเราอยู่ในห้องปิดไฟนะครับ และมันจะมีจังหวะแบบว่าเหลือบมองไปที่หน้าต่าง เห็นใบหน้าครับ ซึ่ง มันแปลก คือ เป็นใบหน้าที่ใหญ่มาก คือใบหน้าแบบหน้าใหญ่ๆอ่ะเป็นหน้าผู้หญิง แต่หน้าใหญ่มาก คือแบบ เฮ้ยกระจกหน้าต่างไม่ใช่ บานเล็กๆนะเว้ยอะถ้าเทียบกับคนเอาตัวละครคนยืนข้างหน้าต่าง อ่ะตัวละครคนจะประมาณนี้ แต่ ขนาดดวงตาที่เห็นคือมันใหญ่อ่ะ คือตาที่มันส่องเข้ามาหน้าที่มันส่องเข้ามามัน มันดูใหญ่มาก นะครับ คือแล้วมันแบบเป็นหน้าใหญ่แล้วมันแบบหน้าเละๆนึกออกไหมเป็นหน้าเละๆแล้วแบบ หน้าใหญ่ ผมยุ่งๆหน้าใหญ่ๆเละๆคือคุณอาจจะจินตนาการภาพไม่ออกนะครับแต่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมามันมีเกมเกมหนึ่งที่ มีผีแบบนี้ออกมาซึ่งผมก็ได้ลองเล่นละนะครับ ซึ่งพอผมเห็นเกมนี้ ผมก็ ลิงก์กลับไปกับเรื่องในอดีตทันทีว่าเฮ้ย มันเหมือนแบบที่เราเห็นเลยนี่หว่านะครับนั่นก็คือภาพนี้ครับขึ้นภาพหน่อย อ่ะเป็นลักษณะนี้ครับเป็น ลักษณะคล้ายๆผู้หญิง หน้าใหญ่ๆแล้วก็เละๆ นะครับแต่สมัยนั้นเกมอาริยายังไม่ออกนะ คือมันสมัยตั้งแต่เด็กเลยอาริยาเพิ่งออกเมื่อ 5 ปีก่อนนี้ใช่ไหมครับน่าจะประมาณนั้นเนาะมาประมาณ5ปีที่แล้วเนาะเกมอาริยาออกแต่เรื่องนี้น่าจะเกิดประมาณ10กว่าปีที่แล้วเลยนะแต่ว่ารูปร่างก็คล้ายๆกันคล้ายๆภาพผีในอาริยาที่ผมเอามาให้ดู นะครับก็คือหน้าเละๆแบบนี้เลย นะครับ และนี่ก็คือ3เรื่องราวที่แบบเห็นแบบเป็นตัวเป็นๆนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ คลิปนี้ก็เรียกได้ว่ายาวพอสมควร ถือว่าชดเชยกับอาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้ทำคลิปด้วยละกันนะครับ ก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากให้เราเล่าใน part ต่อไปก็รบกวนนะครับอย่าไปคอมเมนต์ในแชทเลยครับคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีโอกาสที่ทำให้คนอื่นเห็นคลิปของเรามากขึ้นด้วย นะครับแต่ถ้าไปคอมเมนต์ในแชทมันไม่มีใครเห็นนะมันก็เห็นเฉพาะแค่ในกลุ่มเราเท่านั้นแหละนะครับก็ แนะนำว่าคอมเมนต์ใต้นี้จะดีที่สุดนะครับครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับก็ QR Code ด้านหน้าจอนะครับหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับฝากสนับสนุนหน่อยละกันนะครับเราจะได้มีทุนในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ